นะครับกลางคืนกับกลางวันเหมือนกันไหมอ่ะเดี๋ยวให้ดูรูปนั้นรูปที่ตอนกลางคืนที่พาถ่ายไป นะครับแล้วก็อนุโมทนาบุญกับคนที่นะครับโอนตังมาร่วมค่าน้ำมันรถ กับผู้ใหญ่บ้านด้วยเด้อ ตรงนี้กลางคืนกับกลางวันจะไม่เหมือนกัน นะครับ มาวันนั้นทำไมไม่มีแป้งมาวันนี้แป้งเต็มต้นเลยละยาเออ อะ
อาจารย์ไม่ส่องเลยครับนะ
ครับ
ไม่ส่องเลยครับ
เดี๋ยวผมจุดที่มือเลยครับ เพราะงวดที่แล้วอ่าย่าให้ห้าศูนย์สามครับ ก็แฟนเพจก็ได้ นิดหน่อยก็โอนเงินมา ร่วมค่าน้ำมันอยู่จักประมาณ สองพัน นี่แหละครับ
ไปบอกไปยัง
นะ ตรงนี้นะที่ทุกคนเห็นเป็นนะครับรูปผู้หญิงถือโคมไฟหรือถือตะกร้านะครับในตอนกลางคืนนะวันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
นั่นโฮมทับแม่นบ่น่ะ
จะไปนั่งทับ
เงา
เออไม่แปลงไปแล้ว เออมาพี่มาพี่
นะครับกลางวันเราก็จะไม่ค่อยร้อนเหมือนกลางคืนที่เรามากันนะจ๊ะ นะห้าศูนย์สาม นะ
สีดำๆนี่ก็บ่มันห้อยไฟ
นะครับงวดที่แล้วคือห้าศูนย์สาม งวดนี้ยังไม่รู้ อย่างที่บอกอาจารย์งวดที่แล้ว ได้ หนึ่งพันแต่ไม่พอค่าเลข
เอาไปบ้านเฮาพุ่นน่ะนะ
จังหวัดใดล่ะนครพนมครับ
เออไปใส่รถไว้ก่อนไป
ครับนครพนมครับนครพนม
ผมบอกแล้วพ่อไง
นครพนมครับ
เออว่างว่างนะ
วางเลย ของเจ้าที่เจ้าทาง หน้าให้งามๆเจ้าของให้เจ้าของหน้าเจ้าของวัด
พื้นที่
ผู้ที่เฝ้าอยู่นี่ผมบอกว่าไม่ได้เอาไปน้ำเนี้ยกินเงินนอก ที่ผ้าทำไปมากยาน้ำผู้ที่เฝ้าเจ้า เพราะว่า มันต้องมีมีเทพแล้วก็มีผู้รักษา เดี๋ยวผู้รักษา
พวกไม่ไงก็มีเจ้าของเป็นธรรมดา
ท่านบอกง่ายๆกับ
น่าจะเห็น
หาลูกรักที่นะ
เห็นศูนย์เห็นหนึ่งเห็นศูนย์
มาสิงสถิตที่นี่
โอเค
เราก็ได้เอิ้นสันว่าเจ้าแม่ตะเคียนทอง ท่านจากที่ที่ มาสิงสถิต แต่เพื่อจะที่อภินิหาร
ใครอยากดูเลขธูปที่จุดนะครับ ใครอยากร่วมบุญกับผมนะ เดี๋ยวผมจะสร้างที่จัดเก็บนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างที่จัดเก็บ นะดีๆนะ ปู่จ๋าย่าจ๋าปู่เรย่าแลปู่ทุ่งย่าทุ่งลูกขอโชคขอราบขอบารมีขอเปิดหัวใจเศรษฐีลุกขะเทวดาภูมิเทวดาภูมิมาเทวดาเมฆสขาเทวดาที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ผีตาผียายที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ลูกขอโชคขอราบขอบารมีขอประจำงวดวันที่สามสิบ แม่นบ่
แม่น
<laughs> ไปออกวันที่หนึ่งสิละ
วันที่สามสิบนั่นแหละ
อ่างวดประจำวันที่สามสิบธันวาพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามได้เงินได้ทองจากโชคลาภแล้วอยู่บ้านอย่าออกไปใส่เดี๋ยวศึกครั้งนี้มันใหญ่หลวงนักนะพม่าตีแตกแล้วที่สมุทรสาครโอเคไหม นะเข้าใจตรงกันนะอ้าวเดี๋ยวดู นะใครอยากได้แนวทางดีๆกดเข้าร่วมกลุ่มตามลิงก์ด้านล่างนะครับ
พระครู่อยู่ไสแล้วนะ ฮะ
แป๊บหนึ่งนะครับนะ
สิบเอ็ดโมงแล้วเด้
มาครับมา
แต่ละสิหมูปลาไปทางไหนแล้ววะ
อู้ล่วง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 
ของเตาเขียว เตาเขียว
เรากดแชร์กันออกไปครับกดแชร์กันออกไปนะวันนี้เป็นพิธีนะครับพ่อจ้ำได้ทำพิธีแล้วนะครับพ่อจ้ำประจำหมู่บ้านนะครับบ้านพ่อจ้ำประจำหมู่บ้านบ้านคำสว่างนะครับทั้งสามหมู่นะครับได้ทำพิธีนะครับขอเข้ามาทำพิธีอัญเชิญทำพิธีบอกกล่าวเล่าสิบนะครับตามประเพณีพื้นบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เหลือแต่รอเวลาเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ ถวาย ภัตตาหาร เพลนะครับแด่ท่านพระครูนะครับ แด่ปู่ อ่ะแฟนเพจย่านาคีสวัสดีครับรอแป๊บหนึ่ง นะ เอาสองเพจรวมกันหกร้อยโอเค ใช้ได้สวยงาม เอารวมรวมรวม แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนาคีใจเย็นๆเดี๋ยวเพจย่านาคีเดี๋ยวซูมให้นะใจเย็นๆนะ ห้ามใจร้อน โอเคไหม นะครับมาขอคนละหนึ่งแชร์ครับกดแชร์ไปใครยังไม่ได้กดเข้าร่วมกลุ่มก็ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับใครยังไม่กดเข้าร่วมกลุ่มตามลิงก์ด้านล่างกันเข้าไปได้เลย นะครับกดเข้าตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวใครเห็นเลขอะไรช่วยกันคอมเมนต์นะครับ ใครเห็นเลขอะไรต้องคอมเมนต์นะ ไม่คอมเมนต์เดี๋ยวพลาดนะครับตัวแรกผมเห็นแล้วแปดโอ้โหเลขในใจ
เออคุณมีสัน
เอาเข้ามาสิครับ ฮะ แฟนเพจยังไม่ได้กดเข้าร่วมกลุ่มรับสมาชิกฟรีนะครับกดเข้าแนวรับแนวทางฟรี
อยู่ไสเจะเห็นอยู่ไสน่ะ
นะครับคอมเมนต์ครับ คอมเมนต์แปดรัวๆครับคอมเมนต์แปดแล้วตามด้วยคำว่ารวยสำเร็จนะครับใคร ผู้ใดเอาเลขไปบ่กดแชร์ขอให้ ถือแค่สิบบาท ยกยกเว้นยกเว้นผู้ที่เพิ่นมาเด้อผู้ที่อยู่ในโทรศัพท์ไม่ได้มานำน่ะนะ แม่ยาเอ้ยขั้นงวดที่เร็ว หาศูนย์สามคือคือสิแปะล้านหมดแล้วครับ ถือหวยพันหนึ่งยังไม่พอใจคาเลขอยู่ผม
งวดนี้ละงวดนี้ละ
นี่แหละครับ
เอองวดนี้ละรางวัลที่หนึ่ง
เอ้าคือสิเป็นแปดแปด
ฮะ แปดแปด
คอมเมนต์เลยครับตามด้วยเลขรวยสำเร็จนะทั้งเพจอาจารย์ต่อทั้งเพจย่านาคีนะครับ นะ มื้อนี้มากกังเว้นข่อยบ่ย่านแล้ว โอ้มากกลางคืนวิบากวิเวงวงเวงขึ้นอย่างนี้ครับ
เย็นตี
ว้าย
เย็น
เงียบกะเงียบ นกกะห้อง
เห็นเห็นอยู่ต้นอัน หญ้าเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่
ครับ
เห็นบ่
อันผมจะเอาอันนี้แหละครับเพราะว่าได้ต้นผมขออันนี้แล้ว
บ่
ห้อยเก่าผมยังอยู่อยู่นะ
อยู่ไส
นั่นนะก้อนดินนะ
บ่ เลี้ยวเลี้ยวเฮาตาบ่ดีเฮาบ่เห็น
นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีห้า สี่ร้อยห้าสิบท่านเพจอาจารย์ต่อเข็มนาคราชนะครับสวัสดีสองร้อยท่านนะครับเพจย่านาคีนะครับกดไลค์กดแชร์กันออกไปครับ นะวันนี้อาจารย์พามาที่นะครับต้นแม่นางไม้นะครับ นะครับ ที่อาจารย์พามางวด ที่แล้วนะครับที่ได้กันศูนย์สามสามศูนย์กันนะครับพ่อน โทรศัพท์ผมจะระเบิดไหม ผม ผม
มาทางพี่มาทางพี่ ไปทางพี่แบบโอ้โทษเด้อจ้าโทษเด้อโทษเด้อ
นะครับใครอยาก ใครอยากร่วมนะครับที่จะสร้างที่ไว้ที่อยู่ของนะครับ เจ้าแม่นะครับ ทักข้อความเพจได้เลยนะครับเพราะว่างวดที่แล้ว
ไง
ที่แฟนเพจถูกกันแล้วแฟนเพจได้มานะครับทำบุญด้วยก็อยู่ประมาณสัก สองพัน นะครับ ไม่น่าจะเกินนะเพราะว่าผมจดยอดไว้แล้วอยู่ประมาณ สองพัน เดี๋ยวผมจะ ให้กับ ทางผู้ใหญ่นะครับ สวัสดีห้าร้อยท่านเพจอาจารย์ต่อครับสวัสดีสองร้อยห้าสิบท่านเพจย่านาคีครับ นะครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นสะพานบุญกันออกไปนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญกันออกไป นะครับ เทวเมตตานะครับเปิดณเงินณทองณโชคณราบณบารมีนะครับงวดที่แล้วเราประสบความสำเร็จไปแล้วงวดนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จอีก นะครับ ย่าจ๋าแปดสองมันอั้นเบิดปีเด้ นะครับ เพจเพจอาจารย์ต่อคอมเมนต์มาเลยครับแปดห้าแปด สองมั้ง <laughs> สองมั้ง นะครับใครยังไม่ได้กดเข้าร่วมกลุ่มฟรีให้กดเข้าร่วมกลุ่มฟรีตามลิงก์ด้านล่างนะครับนะ ผมขอให้เป็นเลข ตัวที่มันไม่ห่างกันมากนะครับ แชร์สองแชร์แล้วแต่ผู้แชร์ไม่ขึ้นเพจผมมันมันมีปัญหาครับมันไม่ขึ้นผู้แชร์ให้เห็นครับสวัสดีห้าร้อยห้าสิบท่านเพจอาจารย์ต่อเข็มนาคราชครับ สวัสดีสองร้อยห้าสิบท่านเพจย่านาคีนะครับใครยังไม่ได้กดเข้าร่วมรับแนวทางฟรีกดเข้าร่วมกลุ่มตามลิงก์ด้านล่างเด้อ นะเดี๋ยวตัดเลขแม่ตะเคียนแล้วเดี๋ยวผมจะลงให้ในกลุ่มดอก <laughs> โทรศัพท์ร้อน นะครับ นะคอมเมนต์แปดห้าแปดสองครับ นะ งวดนี้ได้จะทำบุญทำบุญก่อนก็ได้ครับแล้วค่อย ได้รับโชคก็ได้นะ นะ อาจารย์บุฮีดอกเฮ็ดบุญก้อนก็ได้ เออ อุณหภูมิสูงเกินหนู เอาหมวกไหมดิ
ได้แล้ว
อุณหภูมิโทรศัพท์ผมสูงมาก นะครับมันตากแดด นะครับ นะครับอุณหภูมิโทรศัพท์สูงมากตากแดด หนอกสนอโทรศัพท์ข่อยโอ้ยแฟนเพจได้เห็นถูก
เจ้าบ่เอาคันห่มมาตั้ง
เบิร์ดบนอ สวัสดีหกร้อยท่านครับ นะฝากกดติดตามเพจด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะจ๊ะนะครับฝากกดติดตามเพจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีหกร้อยยี่สิบท่านครับสวัสดีสองร้อยเจ็ดสิบท่านเพจย่านาคีครับ นะครับ แชร์แล้วจ้าขอบคุณครับแชร์เป็นสะพานบุญออกไปครับใครแชร์แล้วผมขอพรนะครับให้ประสบความสำเร็จเด้อปีใหม่นี่ให้มีเงินอยู่บ้านอยู่เฮือนอย่าออกไปเที่ยวใส่ เออ เที่ยวอยู่บ้านเจ้าของนั่นล่ะ
บ้านเจ้าของอาจารย์บ่ได้เที่ยวอยู่อาจารย์เลยปิดหมดละ
เอาสิบ่ม่วนแต่บ้านเฮาบ่ครับ ให้เขาปิดข้างนอกนะครับม่วนแต่บ้านเฮานี่แหละ
มวนแต่เฮานี่แหละ
เนาะ
มันจะเฮานี่บ่
ม่วนแต่เฮานี่แหละครับ
บ้านเฮาบ่น่าอยู่นี่
ลินได้แต่ทุ่มสองทุ่ม
อ่ะ
สี่ทุ่มปิด อยู่กรุงเทพปิดปิดปิดเป็นร้อยโรงเรียนแล้ว
สามบ่หั่น เออ สามบ่
รัฐบาลครับรัฐบาล
อะไรครับ
ทำอะไรทำอะไร ทำอะไร
หวยทูบครับหวยทูบ
นะครับงวดที่แล้วย่าให้ห้าศูนย์สามนะครับคืนวันที่สิบสี่ที่เรามากันห้า ห้าศูนย์สามนะครับกับเก้าห้านะครับมาห้าศูนย์สาม
แปดอีบ่เบา
นะครับ งวดนี้นะครับคอมเมนต์มาเลยครับห้า นะครับแปดห้าสามคอมเมนต์แปดห้าสามแปดห้าสองครับคอมเมนต์รัวๆมาแปดห้าสามแปดห้าสอง นะทั้งสองเพจเลยนะเอาเพจย่านาคีไปคุยกับย่านาคีก่อนเอาสามร้อยท่านเพจย่านาคีสวัสดีครับ
มันร้อน แต่ละเหลี่ยมนะ
กดกลับหน้ากล้องนะครับ นะ เดี๋ยวอาจารย์ นะครับเดี๋ยวให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านคำสว่างนะครับเพราะงวดที่แล้วนะครับแพร่กระจายไป ไม่กี่งวดไม่กี่ไม่กี่คนนะครับที่ได้เห็นห้าศูนย์สามสวัสดีเจ็ดร้อยท่านครับ มาขอคนละหนึ่งแชร์จ้ะ ขอคนละหนึ่งแชร์จ้ะ นะ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมชมเพื่อความบันเทิงและแนวทางเท่านั้นนะครับอาจารย์แบ่งปันแนวทางฟรีไม่ได้มาหลอกมารวงไม่ได้มาเอาเงินเอาทองกับพ่อแม่พี่น้องนะครับนะใครชอบให้ตามใครไม่ชอบให้ผ่านนะจ๊ะ นะ ห้ามมีกระแสลาม่า ทุกชนิดนะครับห้ามมีกระแสลาม่าทุกชนิดนะจ๊ะ นะสวัสดีเจ็ดร้อยท่านครับ สวัสดีเจ็ดร้อยท่านครับ
ทูบแต่ละเหลี่ยมมันจังซี่จับใส่เอา มักตัวใด
ไปไหมนะไปไหมพ่อ